วันนี้เสนอเมนูคั่วกลิ้งหมูป่าครับผม ผัดเผ็ดหมูป่าครับผม ไปชมกันเลยครับ ฝีมือใครเล่า ฝีมือแจ็คเรา หัวข่าครับผม ลงไปเลย ใส่หัวข่าลงไปครับผม นี่ความหอมครับผม เครื่องแกงครับผม กะปิครับผม หรือว่าเคยกุ้งครับ เคยกุ้งบ้านเรานะฮะ น้ำนิดหน่อยครับ ผมกวนนิดหน่อยครับ ให้เครื่องแกงกับเคยมันเข้ากันครับ หน่อยครับผม เพิ่มความหอมก่อนครับผม ความหอมมันเข้าถึงเครื่องแกงครับผม ครับ พริกไทยอ่อนนิดหน่อยครับผม เพิ่มความหอมร้อนแรงครับผม จัดว่าเด็ดเมนูนี้ ว่าเพิ่มเลยครับผม เม็ดพริกไทยอ่อน ใส่เม็ดครับผม กรุบๆ กรอบๆ หอมๆ ร้อนแรงครับ หอมนะครับผม ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยนะครับผม อย่างเครื่องแกงใต้สุดยอดเลยครับผม ไปครับ พระเอกของเราครับผม หมูป่าครับผม มาแต่เขาบูโดครับผม นะครับ สั่งตรงมาจากเขาบูโด ผัดให้เข้าเครื่องครับผม อาหารป่านะครับผม ผัดเผ็ดหมูป่าบ้านเรานะครับผม ครับผม เกลือนิดหน่อยครับผม ต้องเพิ่มเติมได้มากนะครับนะ รออยู่แล้วครับผม เครื่องแกงนะครับผม ใส่ซอสอย่างเดียวครับผม ใส่ลงไป ครับผม เม็ดพริกไทยอ่อนครับผม ร้อนแรงครับผม 200 เลยนะ เม็ดพริกไทยอ่อนครับผม เพิ่มความรุนแรง ยอดเลยครับผม ครับ แซ่บมาก ครับผม น้ำเดือดน้ำแห้งนะครับผม เดี๋ยวชิมนิดนะ ชิมนิด ชิมนิด ชิมก่อนครับผม ชิม ชิม ชิมก่อนครับผม น้ำนิด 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 ครับผม นะ ชิมเลยก่อน ชิมเลยก่อน ได้แล้ว พอดีเลย ปิดแก๊สเลยนะ ได้เลย นี่ผมเรียบร้อยครับ ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส มาครับผม ได้ครับผม ผัดเผ็ดหมูป่าครับ รสชาติผ่านครับผม ใส่กับหมูป่านะครับนะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่รับชมครับผมนะครับ นี่ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ